ผู้ก่อการร้ายพัทลุงยกกำลัง 300 คนเข้าล้อมฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนกลางดึกก่อนระดมยิงด้วยอาวุธหนักตลอดคืน ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งมีร้อยตำรวจโทเป็นผู้บังคับหมวดสั่งให้ลูกน้องปักหลักตอบโต้พร้อมวิทยุขอความช่วยเหลือจากทางจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดนำกำลังทั้งตำรวจทหารและอส.เข้าสนับสนุนแต่เข้าไปไม่ได้เพราะสะพานทางเข้าถูกเผาเรียบหมดต้องถอยกลับในเวลาต่อมาแม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์ 4 ลำบินไปบัญชาการรบและขับไล่ผู้ก่อการร้ายด้วยตนเอง เรื่องราวตำนานประวัติศาสตร์ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ 300 ผกค.ถล่มฐานตชด.แม่ทัพ4 ขึ้นหอยิงช่วยพลีชีพนับสิบจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา 2 นาฬิกาค่ำคืนวันที่ 7 ลอยต่อเช้าวันที่ 8 มิถุนายน 2521 มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ประมาณ 300 คนอาศัยความมืดค่อยๆคืบคลานเข้ามาที่ฐานปฏิบัติการของตำรวจตระเวนชายแดนหมวด 933 ที่ตั้งอยู่ที่บ้านท่ายุงหมู่ที่ 5 ตำบลตะแพนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงก่อนกระจายกำลังล้อมฐานปฏิบัติการตชด.ไว้แล้วเปิดฉากด้วยการยิงเข้าใส่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ยืนยามอยู่ทั้ง 4 ทิศของฐานปฏิบัติการเสียชีวิตทันที 4 นายก่อนจะมีการยิงพลุส่องสว่างขึ้นจนสว่างโพลงไปทั่วทั้งฐาน ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนประจำฐานที่ขณะนั้นมีกันอยู่ 55 นายโดยมีร้อยตำรวจโทจรูญสิริธรเป็นผู้บังคับหมวดได้ยินเสียงปืนจึงลุกขึ้นจับอาวุธยิงตอบโต้พร้อมวิทยุขอกำลังสนับสนุนจากนายดิเรก ดิเรกวัฒนะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงปรากฏว่าขณะที่มีการปะทะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนยิงตรึงไม่ให้ผู้ก่อการร้ายจำนวนมากกว่าหลายเท่าตัวสามารถเข้ามาในฐานได้กระสุนของกลุ่มผู้ก่อการร้ายได้เริ่มถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเสียชีวิตไปทีละคนสองคนแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในฐานก็ไม่ได้ย่อท้อยังยิงต่อสู้ตลอดเวลา ทางด้านนายดิเรก ดิเรกวัฒนะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงหลังได้รับรายงานจึงได้รีบนำรถหุ้มเกราะ3คันพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและอส.จำนวนหนึ่งเดินทางไปสนับสนุนทันทีแต่กลับไม่สามารถเดินทางเข้าไปถึงฐานปฏิบัติการได้เพราะสะพาน2แห่งบนเส้นทางมุ่งหน้าสู่ฐานถูกผู้ก่อการร้ายเผาราบเรียบไปหมดก่อนหน้านี้แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงจึงยกกำลังกลับก่อนจะรายงานทางวิทยุขอกำลังจากกองทัพภาคที่ 4 นครศรีธรรมราชไปช่วยเหลือแทน เวลาต่อมาพลโทปิ่นธรรมศรีแม่ทัพกองทัพภาคที่ 4 จึงนำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมเฮลิคอปเตอร์ 4 ลำบินด่วนมุ่งหน้าไปยังฐานปฏิบัติการที่ถูกลอบโจมตีด้วยตัวเองก่อนจะบัญชาการให้เจ้าหน้าที่ยิงสนับสนุนทางอากาศส่วนหนึ่งเล็กส่วนหนึ่งลงสู่พื้นดินเพื่อสนับสนุนทางภาคพื้น ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลา 6 นาฬิกาเช้าวันเดียวกันนั้นฝ่ายผู้ก่อการร้ายก็สามารถบุกเข้ายึดฐานได้ทั้งๆที่มีเฮลิคอปเตอร์ 4 ลำบุกยิงช่วยอยู่และยังสามารถยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเสียชีวิตไปอีก 7 นายชาวบ้านเสียชีวิต 1 คนเผาอาคารในฐานราบเรียบไป 2 หลังส่วนร้อยตำรวจโทจรูญสิริธรผู้บังคับหมวดซึ่งถูกยิงได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ได้สั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาช่วยเหลือนำผู้ได้รับบาดเจ็บทุกคนออกจากฐานเอาตัวรอดก่อนเพราะสู้กำลังของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ไม่ไหวอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ทหารจากกองทัพภาคที่ 4 ที่พลโทปิ่นธรรมศรีแม่ทัพกองทัพภาคที่ 4 นำมาได้เข้าไปช่วยเหลือบุกยิงผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในฐานจนสามารถนำผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาจากฐานและนำส่งโรงพยาบาลพัทลุงได้ สำหรับรายชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่เสียชีวิตอยู่ในฐานปฏิบัติการ 11 คนคือ 10 ตำรวจโทถนอมมากเกต 10 ตำรวจโทสุรินทร์เทพเกื้อ 10 ตำรวจโทเสริมสุขวงศ์ 10 ตำรวจเอกสมคิดชาตรี 10 ตำรวจโทบรรจงพลั่นสังเกต 10 ตำรวจโทพันโนพลเพชร 10 ตำรวจโทประจวบเคลื่อนจันทร์ 10 ตำรวจโทปรีชาทิมกลับ 10 ตำรวจโทไพศาลสิริพลสุรพลสอนทองพลจรัสทองมากและชาวบ้าน1คนชื่อนายเพียรไม่ทราบนามสกุลส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บมี 13 นายส่งโรงพยาบาลพัทลุงหมดแล้ว จากการปะทะกันครั้งนี้ทำให้ชาวบ้านท่ายุงกว่า 300 คนเกิดความหวาดหวั่นพากันอพยพทิ้งถิ่นฐานไปอยู่ตามบ้านญาตินอกพื้นที่ทำให้หมู่บ้านกลายเป็นหมู่บ้านร้างไปในทันที ในเวลาต่อมานายดิเรก ดิเรกวัฒนาผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนทุกนายในฐานปฏิบัติการที่ถูกเข้าโจมตีครั้งนี้ได้ต่อสู้อย่างทรหดอดทนกระทั่งถอยร่นออกมาเพราะว่าหมดกระสุนมิฉะนั้นผู้ก่อการร้ายไม่สามารถเข้าตีฐานได้แตกแน่เวลาต่อมาช่วงเช้าวันเดียวกันพลตำรวจตรีไพโรจน์ปุษยนาวินผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 4 พันตำรวจเอกเปรมธนรัตน์รองผู้บังคับการพันตำรวจเอกชาติชายฉายอรุณผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขต 9 พันตำรวจตรียอดรัตนชัยรองผู้กำกับการและร้อยตำรวจเอกไพฑูรย์บุรานนท์ผบ.107 ตำรวจตระเวนชายแดนเขต 9 ได้ประชุมหารือกันเพื่อค้นหาตำรวจตระเวนชายแดนอีก 4 นายที่หายตัวไปประกอบด้วย10ตำรวจโทกิติทิพย์มากจ่า10ตำรวจเจริญแสงแก้วจ่า10ตำรวจสมหมายชัยบัวและจ่า10ตำรวจพิพัฒน์พงไทยก่อนจะส่งกำลังเข้าเคลียร์พื้นที่โดยรอบฐานปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่พบศพของ10ตำรวจโทกิติทิพย์มากถูกยิงเสียชีวิตอีก1คนจึงรวมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่เสียชีวิต12คนและชาวบ้านอีก1คนส่วนอีก3คนที่สูญหายไปได้กลับมารายงานตัวในวันเดียวกันด้วยความปลอดภัยแล้ว รวมมาถึงตอนนี้มีผู้เสียชีวิตเป็นตำรวจตระเวนชายแดน12นายชาวบ้าน1คนและผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้น24คนสาหัส4คนคือร้อยตำรวจโทจรูญสิริธร10ตำรวจเอกแคล้วสังคนาวินจ่า10ตำรวจวิรัตเหน็บบัวและ10ตำรวจโทชิดมังครัตน์ซึ่งผู้บาดเจ็บทั้งหมดนายแพทย์สหัสอรุณเวชผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัทลุงได้สั่งให้แพทย์ทำการรักษาอย่างเต็มที่แล้ว พลตำรวจตรีไพโรจน์ ปุษยนาวินได้เผยถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ว่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่บุกเข้าโจมตีฐานตำรวจตระเวนชายแดนนั้นมีกำลังมากทางผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ใช้วิธียึดหมู่บ้านไว้ก่อนก่อนจะระดมยิงเข้ามาที่ฐานตชด.ทำให้ตำรวจไม่กล้ายิงออกมาได้เต็มที่เพราะเกรงจะถูกชาวบ้านในหมู่บ้านแต่ท้ายที่สุดตำรวจก็สู้กันจนหมดกระสุนในฐานโดยพลตำรวจตรีไพโรจน์เผยว่าการบุกเข้าโจมตีของผกค.ครั้งนี้ทำให้ทราบว่าผกค.มี flare หรือพลุส่องสว่างชนิดใหม่ใช้ซึ่งเราไม่เคยพบมาก่อนมีลักษณะที่บังคับทางด้านหางเป็นอลูมิเนียมแฉกๆมีอักษรภาษาอังกฤษเป็นตัว H และมีตัวเลข 15สำหรับฐานตชด.ที่ถูกโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่ฐานถาวรหากแต่เป็นฐานลอยที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนประจำการอยู่ไม่มาก เวลาต่อมา 13 นาฬิกาวันที่ 8 มิถุนายน 2521 พลตรีเทียนชัยสิริสัมพันธ์รองแม่ทัพกองทัพภาคที่ 4 ได้เดินทางเข้าพบนายดิเรก ดิเรกวัฒนะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเพื่อปรึกษาหารือแล้วเดินทางไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลพัทลุงก่อนจะสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับร้อยตำรวจโทจรูญสิริธรผู้บังคับหมวดและได้มอบเงินช่วยเหลือให้ผู้บาดเจ็บแต่ละคนด้วยขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวว่าการที่ให้ตำรวจตระเวนชายแดนเข้าไปตั้งฐานลอยอยู่ที่หมู่บ้านดังกล่าวเนื่องจากก่อนหน้านี้หมู่บ้านดังกล่าวตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มีการเรียกเก็บค่าคุ้มครองเดือนละ30 บาทต่อครอบครัวหากบ้านใดไม่มีเงินก็ให้จ่ายเป็นข้าวหรือยางพาราจึงต้องส่งกำลังเข้าไปและในวันแรกที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเข้าไปตั้งฐานลอยเมื่อปลายเดือนเมษายนปีเดียวกันนี้ตำรวจทหารและอส.ก็ถูกผู้ก่อการร้ายยิงเสียชีวิตรวม3คนก่อนจะมาโจมตีใหญ่อีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้ โดยนายดิเรกเปิดเผยต่อว่าเท่าที่ทราบผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ชุดนี้เป็นพวกกองร้อยพิทักษ์ที่เพิ่งฝึกมาใหม่ๆมีหมวดละ36คนจำนวน4หมวดสมทบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ประจำท้องถิ่นอีกหลายร้อยคน โดยนอกจากนี้พลตรีเทียนชัยสิริสัมพันธ์ยังเอ่ยกับผู้สื่อข่าวว่าจะต้องส่งกำลังเข้าไปในหมู่บ้านดังกล่าวอีกแต่จะเป็นทหารหรือตำรวจต้องปรึกษาหารือกันก่อน เวลาต่อมาร้อยตำรวจโทจรูญสิริธรผู้บังคับหมวดเปิดเผยว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์พวกนี้แต่งกายคล้ายเสื้อผ้าที่เพิ่งรีดออกมาใหม่ๆสภาพเรียบร้อยไม่มีรอยยับหรือขมุกขมอมแต่อย่างใดมีทั้งชายและหญิงหลังจากเข้ายึดฐานได้แล้วก่อนจะล่าถอยพวกเขาได้มายืนเข้าแถวและนับจำนวนมีถึง280คนไม่รวมกับพวกที่อยู่รอบนอกอีกซึ่งไม่ทราบว่ามีจำนวนเท่าไหร่ มีรายงานว่าเมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันเดียวกันนี้พลตำรวจโทสร่างเริ่มรุดผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพตำรวจตระเวนชายแดนที่เสียชีวิตทั้ง 12 นายที่วัดแจ้งจังหวัดสงขลารวมกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อีกหลายนายโดยในงานพิธีรดน้ำศพครั้งนี้พลตำรวจตรีไพโรจน์ ปุษยนาวินผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 4 เผยว่าได้รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้พลเอกเปรมติณสูรานนท์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเดินทางมาราชการที่จังหวัดสงขลาได้ทราบแล้วพลเอกเปรมได้สั่งให้ดูแลคนเจ็บให้ดีอย่าให้เสียขวัญและกำลังใจ กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel